ครับ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ มาดูอ้อยนะครับ ตอนนี้อ้อยสายพันธุ์ อ้อยต้นสวยๆนะครับ จากสวนนะครับ ที่ผมเอามาทำ ดูลำอ้อยนะครับ ความสูงนะครับ สูงมากนะครับ สวัสดี FC ช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ร้าน ปั่นน้ำอ้อยรอลูกค้าอยู่นะครับ ช่วงเช้าๆผมจะพามาดูอ้อย นิดหนึ่งนะครับ เรามีอ้อยพร้อมนะครับ ปลูกเองนะครับ อ้อยในสวนนะครับ อ้อยสวนนะครับ ไม่ใช้ยา ฆ่าแมลงนะครับ ไม่ฉีดยา ไม่ใช่สารเคมีนะครับ เราใช้ปุ๋ยคอกนะครับ นี่ครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ สดๆจากสวนนะครับ ทุกวันนะครับ ดูอ้อยแต่ละต้นแต่ละลำนะครับ สวยมากเลยครับ ลูกค้าท่านใดกลัว บริโภคเข้าไปแล้วมีปัญหา ผมว่าน่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่าของเรา ใช้ปุ๋ย ธรรมดานะครับ ไม่ใช่สารเคมีครับ ดูลำอ้อยแต่ละต้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นส่วน ที่กำลังตัด จะเอาไปคั้นรอลูกค้านะครับ รับประกันทุกขวดครับ สดๆครับไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สีไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเลยครับ ปลอดสารเคมีครับปลอดสารพิษ
มีชีวภาพ
ปุ๋ยใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ปุ๋ยคอก
ก็บ้านเรานี่แหละ
นะครับ ดูลำนะครับ ลำใหญ่ๆนะครับ
สดจากสวน ใหม่จากสวนสดจาก
สดๆใหม่ๆจากสวนทุกวันครับ ลำใหญ่ๆนะครับ ไม่มีลำเล็กนะครับ อ้อย ประมาณ11 เดือนนะครับ ถ้าอ้อยประมาณ 7-8 เดือน มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ แต่ของเราไม่เปรี้ยวนะครับ ไม่เปรี้ยวเลยครับ หวานหอมนะครับ วันนี้เป็น สิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยนะครับ ล็อตนี้เป็นสิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับ ลำต้น สูงมากครับ11 เดือน ลำต้นของเขาจะสูงมากครับ
ที่คันไหนต้น พอดีตอนนั้นใส่เมษาใส่มีนาเมษา เรื่องนี้เอา
สูงๆครับยาวๆสวยๆนะครับ อ้อยทุกขวดที่เอาไปปั่นนะครับ สดๆจากสวนแบบนี้เลยครับลำแบบนี้เลยครับ เนี่ยนะครับ สำหรับลูกค้าสำหรับ FC นะครับวันนี้ได้มาถ่ายให้ดูนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีเป็นสารพิษหรือว่าอะไรนะครับ ผม ใช้ปุ๋ยแบบชีวภาพนะครับ ไม่ใส่ ยาไม่ใส่อะไรไม่ฉีดยานะครับ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ท่อน้ำนะครับ เราจะลดน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่กำลังไหลเลยครับ เราจะเปิดน้ำทิ้งไว้ไหลมาแบบนี้เลย
ไปเบิ่งแรงน้ำถ้าแรงน้ำให้เขาแนะนำ
ครับสิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับ
ปุ๋ยขี้หนูบอกเขาเลยว่าที่บ้านเลี้ยงหนูใส่ปุ๋ยขี้หนู บอกไปนำเลย ใส่ของงามค่ะบอกไปเลย
นี่นะครับนี่ก็สิงคโปร์สายน้ำผึ้งนะครับสิงคโปร์สายน้ำผึ้งลำจะเล็กๆกว่าสุพรรณบุรี50หน่อยนึงนะครับแต่ว่า หวานมากหวานหอมนะครับ ชื่อว่าน้ำผึ้งก็ต้องหวานแน่นอนครับ ดูนะครับลำต้นนี่อ้อยประมาณ6 เดือนนะครับ ทุกขวดรับประกันคุณภาพนะครับ ที่เราปั่นไปนะครับ ปั่นให้ลูกค้าที่สั่งแล้วก็ไปบริโภคนะครับวันนี้ช่วงเช้าๆได้มา ถ่ายทำให้ดูนะครับว่าอ้อยของเราสวยไหมยาวไหมแบบไหนเอาไปคั้นยังไงนะครับ เอาอ้อยแบบไหนเอาต้นแบบไหนไปคั้นไปทำนะครับนี่เอาแบบนี้เลยนะครับ สูงๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ตัดไปคั้นทุกวันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ FC ของผมนะครับ ต้นสูงๆยาวๆเลยครับ เราไม่เอาลำเล็กๆสั้นๆไปปั่นนะครับ เราคัดเอาเฉพาะที่คุณภาพนะครับ ไม่มีรูหนอนนะครับทุกต้นไม่มีรูหนอนนะครับ จะมีแค่ นิดหน่อยนะครับไม่เยอะตัวไหนมีหนอนเราก็ตัดออกนะครับเราคัดแบบพิเศษพิเศษนะครับสำหรับลูกค้า กับเช้าๆนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พยายามติดตามทาง Facebook นะครับทาง YouTube ผมก็มีนะครับติดตามไว้ ท่านจะไม่ได้พลาดเรื่องดีๆนะครับ ผมยังมีเรื่องดีๆอีกเยอะแยะนะครับที่ยังไม่ได้บอกนะครับพยายามติดตามเข้าไว้เยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้เช้านี้สวัสดีครับเอาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับผม